งานเข้าหนักมากสำหรับนักแสดงสาวคนสวยนิ้งชัญญา หลังถูกโยงเป็นมือที่สามแทรกกลางความรักของพลอยหอวังกับทูศิราช เมื่อเพื่อนสนิทของพลอยได้หย่อนภาพบอกใบ้อักษรย่อเป็นภาพของหน้านิ้งชัญญา ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงอะไรยังไง นิ้งชัญญาเธอได้มาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง The หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ร้อยขา และได้เปิดใจในปมประเด็นดังกล่าว จากกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สามนิ้งเคารพตัวเองมากพอที่จะไม่เป็นมือที่สามของใครและสำหรับเรื่องของเพื่อนมันก็คือไม่มีอะไรจริงๆ มันไม่มีการสานสัมพันธ์ต่อ มันเป็นแค่เพื่อนกัน ยืนยันไม่เคยใช้คำว่าแฟนแน่นอน ส่วนเรื่องของรูปถ่ายบนรถกับทูก็เป็นเรื่องที่ผ่านมานานมากแล้ว และก็มีการเคลียร์กันจบไปแล้ว ส่วนเรื่องที่พลอย unfollow เห็นจากข่าวบอกตามตรงว่าพี่พลอยก็ยังเป็นพี่ที่นิ้งรัก และเคารพเหมือนเดิมไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เรื่องข่าวมีผลกระทบกับเรายังไงสำหรับตอนนี้ไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไง มันก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องผ่านมันไป และก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ นิ้งรู้สึกว่านิ้งคุยแบบบริสุทธิ์ใจ คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นนิ้งว่านิ้งเคลียร์ไปแล้ว พยายามทำดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะทำได้ ด้วยความที่เราเป็นเนื้องอก และรู้สึกว่าพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะตื่นขึ้นมาเลยก็ได้ หลายๆอย่างเลยทำให้รู้สึกว่าถ้าเราซื่อสัตย์และจริงใจมันก็โอเค นอกจากนี้สาวนิ้งยังได้ทิ้งท้ายคำตอบที่ว่าสวยขนาดนี้ทำไมถึงยังโสดไว้ด้วยว่า ถ้ามีแฟนแล้วไม่ดีก็ขอไม่มีดีกว่า